มีคนบอกมาว่าจะเปลี่ยนเบอร์ครับอย่าเชื่อกราฟอย่าเชื่อผลรวมอย่าเชื่อคะแนน A บวกนะครับถามว่าจริงไหมอยากรู้ชมคลิปนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเบอร์ให้ดีนะครับเอาจริงๆต้องเชื่อหมอดูนี่ผมไม่ได้ขายของนะครับแต่ฟังเหตุผลผมก่อนครับว่าทำไมการเปลี่ยนกับหมอดูเนี่ยโอกาสผิดพลาดมันต่ำเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเบอร์ครับถ้าเกิดว่าเราไปเช็คคะแนนตามกราฟตามผล A บวกบ้างละผลรวมบ้างละตรงนี้ที่มันมีโอกาสคลาดเคลื่อนสูงมันมาจากอะไรนะครับเราไปใช้เว็บพวกนี้เขาไม่เคยถามนะว่าเราเป็นเพศชายเพศหญิงเราทำอาชีพอะไรเราความต้องการแบบไหนทั้งนี้จริงๆการเปลี่ยนเบอร์ต้องใช้ทั้งหมดและยิ่งบางศาสตร์ต้องเอาวันเดือนปีเกิดเข้าไปร่วมอีกกราฟเหล่านั้นไม่เคยถามเราครับแล้วการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยไม่ว่าคะแนน A บวกหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นมันดูแต่คู่ตัวเลขถูกไหมแต่จริงๆแล้วการวางตำแหน่งก็สำคัญอีกบางเลขวางท้ายเป็นประโยชน์แต่วางหน้าไม่เป็นประโยชน์บางกราฟมันให้ผลว่าเอ้ยเลข8ใช้แล้วดีในเรื่องโชคลาภแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ8เนี่ยเป็นเรื่องเงินของบางอาชีพเช่นอสังหาเพราะฉะนั้นครับการใช้กราฟเนี่ยมันจึงมีโอกาสผิดพลาดและคลาดเคลื่อนได้สูงไม่สามารถใช้ได้นะครับในความเป็นจริงแล้วถ้าคุณจะเลือกเบอร์ให้ดีและเอาลึกซึ้งนะเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเบอร์และให้มีโอกาสผิดพลาดต่ำคุณจึงควรใช้หมอดูครับเว็บไซต์ decoder159.com ตลาดเบอร์มงคลศาสตร์อาจารย์นิติกิจพร้อมใบการันตีครับ